พาพี่น้องมา เบิ่งเอ่อ มาเบิ่งเพิ่นประชุมอิหยังบุนี่เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนโครงการ โครงการอิหยังเพิ่นเฮ็ดโครงการอิหยังขึ้น ไปถ่ายคลิปชาวบ้านก่อนเพิ่นเฮ็ดโครงการอิหยังน้อนี่เนาะ บ่ทันคือบ่เห็นมีป้าย
มีโครงการ
บ่มีป้าย
ประชาคม
ประชาคมหยังยาย
อันนั้นเพิ่นบ้านเนี่ยมาบอก แต่ว่ามาประชาคม
<laughs> โอ้มาประชาคม ประชาคมเอ่อเดี๋ยวเพิ่นจะมีกลุ่มอสมมาประชาคมในหมู่บ้านเนาะ เพิ่นสิประชุมหยังบุนี่เดี๋ยวเราก็สิ ออกมาใหม่เพราะว่าหมอเพิ่นบ่มันบ่มีป้าย บ่ทันมีโครงการป้ายอิหยัง จ้ะ แล้วก็สิเป็นกับข้าวเนาะยายเราขายกับข้าว ป๊าดต้นบักหุ่งคือดกคักแท้เบิ่งแหน่ เบิ่งดอกบักหุ่งแหมคือคักคือแหน่แท้ อื้อพู้นน่ะดกดก น้ำไหลออกบ่ล่ะปลาไหลออกบ่ล่ะพ่อตานี่ ปลาน่ะหลายหลายเด้ปลาอั่นหางนกยูง ฝนตกบ่แรงได้สูบน้ำใส่ข้าวโอ้ยงึดหลาย ฮะ นี่บ่ เออของข้อยติดอยู่เด้สองสามต้นข้อยปลูกไว้หลังบ้านนั่น ฝนตกแรงๆก็สิย้ายออกมาไว้อยู่จักสามสี่มันมีอยู่หั่นสามสี่ต้นอยู่ มันเนี่ยดกดีดี เป็นจั่งใดไคแหน่บ่มื้อนี้ ปกติ บ่ ฝนก็อุ้ยเนาะได้ไปซื้อข้าวฮอดข้าวใส่อั่นฮอดน้ำใส่ข้าวงึดหลาย เอารังนกไปไสเบิด เอาโอ้นกมันหลาย เอาบ่ ติ เอา โอ้นี่ใส่แล้วตากับยาย บักพริกต้นนี้อั่น ตะกี้มันก็ดกดกเด้บรรยากาศตอนเราไม่เด็ดเด้จ้ะ ใส่ ใส่คืองามแท้ ป๊าดปุ่มเดียวเบิ่งละพู้นน่ะ พู้นน่ะปุ่มเดียวห้าหน่วยหกหน่วย คือสิบ่ทันได้ฮอดเวลา เพิ่นเพิ่นหมอเพิ่นบ่ออกมาก็สิสวยเติบอยู่ดอกมั้งชาวบ้านเพิ่นมาประชุมเนาะ เพิ่นประชุมบ่เจ้าบ่ประชุมบ่ยาย เพิ่นบ่ได้ประชุมบ่ เขาเจ้าบ่ได้เอิ้นประชุมบ่ ประชุมอิหยัง อ๋อ ประชาคม แต่ว่าบ่มีป้ายบ่ทันได้เห็นป้าย จะมันโครงการอิหยังมัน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 บ่เห็นโครงการ ประชุม อสมอืมประชุมอสม ถามประธานก่อนนี่ ประธานอสมโครงการหยังค่ะนี่
โอ้ยอันเพิ่นมาประชาคมซื่อๆดอก
ตีบ่บ่ทันเห็นป้ายก็เลยถามเลา ประชาคมอสอสมเนาะนี่ทีมสีอสมเสื้อสีฟ้าๆบ่ทันได้เห็นเพิ่นออกมาแสดงว่าเพิ่นจะออกมาจักหน่อยสวยๆพู้นล่ะ ประชาคมซื่อๆแบบอิหยังกันจั่งซี้ล่ะ บ่ทันได้อั่น บ่มีโครงการมันบ่เห็นป้ายเพิ่นสิมาประชาคมอิหยังบุ อ่ะไปเบิ่ง ดกดกนี่ล่ะบักบักหุ่งเรา